ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามบนแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESM ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครนะผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะผมก็สามารถสแกน QR code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมนี่ครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์ครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานั่นเองนะครับ กด Copy ลิงก์มานะครับ กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะผมเอาสัก 100 คนแล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 8 บาทเองเท่านั้นนะผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ พอตรวจสอบอะไรเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะผมส่วนนี้ก็เป็นหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม8 บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะผม100 คนนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code แล้วก็มี True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผมได้รับโบนัสเพิ่ม 5% เลยนะผมมีแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผม ก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ ตรงซ้ายมือนะครับผมหมวดหมู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok Instagram นะครับ YouTube Telegram นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ TikTok ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะผมเพิ่มหัวใจนะครับเพิ่มยอดวิวนะผมเพิ่มบันทึกนะผมนี่ครับเพิ่ม story เพิ่มยอดแชร์นะครับเพิ่มถูกใจคอมเมนต์นะครับหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดก็มีนะครับผมมีให้เลือกหลากหลาย บริการเลยนะผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดู หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเลยนะผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ไม่มีผู้ติดตามเลยนะผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับอาจจะว่ามีแถมเล็กๆน้อยๆมาให้นะผมทางเว็บไซต์เขาใจดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ